สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เราก็มาพบปะกับเจ้าถุงทอง ก่อนที่เราจะเดินทางไกล ไปพิษณุโลกนะครับผม ไปหนึ่งอาทิตย์นะครับรวมเวลาในการเดินทางทั้งหมด ทั้งเดินทางไปถึงเดินทางกลับนะครับหนึ่งอาทิตย์นะครับผม นี่เราก็มา หาเจ้าทอง กันนะครับผม กล้วยมาฝากเจ้าทองกี่ โนเอลเลยด้วยเลย นี่ก็เจ้าทองนะครับผม ต้องอยู่คนเดียวอย่างเดียวได้นะครับผมหนึ่งอาทิตย์นะครับผม ก็ผมอยู่หลักนี้หลักเดียวนะครับผม ไม่มีใครอยู่นะครับผม ก็วันนี้ พรุ่งนี้เราเดินทางนะครับเราต้องจัดเตรียมอะไรต่างๆนานานะครับ จัดเตรียมอะไรพวก หม้อข้าวพวกข้าวสารพวก กระทะนะครับพวกอะไรเงี้ยเครื่องครัวนะผม เครื่องนอน ก็จะมี เต็นท์มีอะไรพวกนี้นะครับผมเพราะช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ยุงชุมนะครับต้องมีเต็นท์มีมุ้งนะครับผม ก็ถุงทองจะมีกล้วยไว้เช้าถุงหนึ่งเย็นถุงหนึ่งนะผม ก็ เพื่อให้กินของหวานบ้างนะครับผม ตอนนี้รถก็กำลังไปปะพื้นอยู่นะครับพื้นรั่วนะครับผม ยังไม่เสร็จ ก็ เราก็เตรียมของไว้ ไว้เลยนะ ไว้รอรถมานะครับผม เอา พรุ่งนี้เราเดินทางแต่เช้านะครับเพื่อให้ถึงนั้น เย็นๆนะครับก่อนจะค่ำก่อนจะมืดนะครับเพื่อในการ หาหลักผูกช้างมันจะได้ง่ายนะครับ การต่อไฟฟ้าใช้การอะไรต่างๆนานามันจะได้ง่ายนะผม ตอนนี้พี่เอกพี่ป๋องก็อยู่ตะกลางนะครับผม ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าก็ไปล้างขึ้นรถ แต่ของบางส่วนก็อยู่ตะกลางเยอะนะครับพวก แงงพี่เอกสิทธิ์นะครับผม ก็ชมพวก อะไรนะ จานบางส่วนก็อยู่นั่นนะครับผม ถ้าเราไปดูมีอะไรบ้างที่เราเตรียมไป ไว้พริก ไม่ใช่เรื่องของจุบะนะ วีด พริกแน่นอนเลย พริกเดิมอยู่ จะมีถังนี้นะครับไปใส่น้ำอาบนะครับน้ำใช้นะครับผมนี่ ถังสีฟ้าสองร้อยลิตร มีนี่ ถังไว้ใส่น้ำน้ำไอใส่น้ำแข็งแล้วก็อาหารสดนะครับผมตอนไปล้างที่นู่นเอา หม้อหุงข้าว นี่ครับข้าวสาร ข้าวสารมาครึ่งกระสอบน่าจะพอนะผม นี่นี่ กระทะนะครับกระทะ หอกไว้ป้องกันตัว มีดนะมีด ในนี่เป็นพวกหม้อหุงข้าวพวก เขียงพวกอะไรนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวล้าง นี่ก็มีเต็นท์ มีเต็นท์มีชุดช้างนะครับเต็นท์เต็นท์เต็นท์ทั้งหมดสาม เสื่อครับผม ชุดช้างเสื้อผ้าคนนะครับ นี่ขาดไม่ได้นะครับ พอไล่ยุงได้ครับนี่ เรียกว่า พัดลมนะครับ พัดลมเราไปอยู่ห่างครอบครัวเราก็ต้องมีแฟนนะครับผม มีแฟนไว้เพื่อบรรเทา ความร้อนนะครับผม มีครกนี่ครกต้องเอาไปนะครับไปหาซื้อที่นู่นแพงนะผม เหลือแต่อะไรวะเหลือแต่ถ่านเราซื้อที่นู่น นี่ครับผมเกลือตามน้ำพริกกะปิตามน้ำพริกอะไรนะนี่ เตรียมไปหมด คือไปถึงก็ซื้อแต่ พวกไอ้เขาเรียกว่าอะไรพวก หอมกระเทียมพริกน้ำปลานะผม ตอนนี้เราซื้อของที่ไว้ สำหรับการทำ เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ มีประมาณนี้แหละ ก็ท่านใดอยู่พิษณุโลกนะครับ พระราชวังจันทร์นะครับผม ในเมืองเลยนะครับในเมือง ก็ไปหาพี่ป๋องกับพี่เอกสิทธิ์แล้วก็พี่พาโชคได้นะครับสามเชือกนะครับผม ปีนี้ ก็การแสดงอาจจะไม่หรูหราไม่ ตื่นเต้นนะครับแต่ว่าเรา เขาจ้างมาเราก็ต้องไปนะครับผม ก็มานาที
หก
หกอยู่ละหก ก็พรุ่งนี้แหละครับได้ขึ้นรถตอนนี้รถเราก็ไปไปปะอยู่ไปปะพื้นอยู่นี่พื้นมันเป็น มันผุนะครับมันผุ มันผุแล้วที่เราผมเพิ่งมาเห็นนะผมเห็นแต่แบบยังไงอะ นี่ ก็ตัดพื้นนี่ออกนะนี่ขึ้น นี่นะครับช่องนี้ปะใหม่ครับผม เพราะว่า มันน้ำมันมาขังแล้วเราไม่ได้ดูแลนะครับเราไม่ได้ดูแลทีนี้ทำให้ ทำให้พื้นมันค่อยๆผุไปทีนิดทีนิดนะครับสี่ห้าปีแล้วนะครับผม ก็กลัวว่าจะน้ำเยี่ยวช้างจะลงคัสซีนะครับถ้าลงคัสซีไปทำให้คัสซีเป็นสนิมแล้วอาจจะทำให้หักได้นะครับผม เราก็ไปให้น้องปะให้นะครับ อีกสักสองสามชั่วโมงคงเสร็จนะครับผม ก็คืนนี้เราก็ต้องยกของขึ้นเพราะพรุ่งนี้เช้าไปแต่เช้านะครับกันลืมเพราะว่าตอนเช้ามันจะ ไหนจะ เสื้อผ้าของตัวเองนะครับไหนจะของใช้ เราต้องเตรียมพวกนี้ไว้ก่อนนะไม่งั้นลืมนะลืมจริงนะผม ลืมจริงนะนี่พวกนี้แล้วเราไปหาซื้อที่นู่นก็ ก็เรา ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับในการซื้อของแต่ละอย่าง มัน ถ้าอันไหนที่เราเอาไปจากบ้านได้ก็เอาไปดีกว่านะผม ตอนนี้ก็ฝาก ฝากควานช้างชัยภูมินะครับ ตามตะขอนะผม ก็ไม่มีอะไร ก็ได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะ วันแรกเราก็อาจจะวันที่เก้าเราอาจจะขออนุญาตไลฟ์ผลไม้นะเพราะว่า หาทุนในการซื้ออาหารนะครับ ซื้อข้าวซื้ออะไรกินนะผม ซื้ออาหารในการทำกับข้าวนะผม วันที่เก้านะครับอาจจะไลฟ์นะผมถ้ามีผลไม้นะผม ก็ฝากแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับไปอุดหนุนเราด้วยนะครับวันที่ เก้าถึงสิบสามนะครับผมงานที่พิษณุโลกนะครับวันที่เก้า วันที่สิบซ้อมใหญ่นะครับซ้อม แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามแสดงจริงนะครับผมที่พระราชวัง จันทร์นะครับผม จังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ท่านใดว่างก็มานะครับผมท่านใดอยู่ใกล้ๆก็มานะครับผม ก็ อย่างที่บอกนะครับวันที่เก้าเราจะไลฟ์สดผลไม้เพื่อหา ทุนในการซื้ออาหารในการประทังชีวิตนะครับผม เพื่อไม่ต้องมาควักทุนของตัวเอง ค่าตัวก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับผม ไปด้วยใจนะเข้าพรรษาไม่มีงานก็ต้องต้องไปนะครับผม ถูกแพงไปหมดนะช่วงนี้นะครับผม โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ